อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าบางพลี ตลาดรถไฟขจรวิทย์ แล้วต้องแวะนะ ร้านนี้ชื่อเจริญนคร Music Cafe and Restaurant เรามาคุยกับเจ้าของร้าน และเป็นผู้จัดการแถมเป็นเชฟเองด้วย เชฟธนากรศรีวิบูลยาพรนะคะ เชฟติ่งสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณหรีดครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อ่าเล่าให้เราฟังเจริญนคร Music Cafe and Restaurant ย่านบางพลีของเราเลิศยังไง อยากจะชวนแฟนๆ มาที่นี่เพราะอะไร
คือร้านของเรานะครับนอกจากจะมีอาหารรสชาติที่ดีนะครับแล้วก็ยังมีระบบเครื่องเสียงที่เชื่อว่าไม่แพ้ใครในย่านนี้นะครับเพราะเป็นเครื่องเสียงที่เราพัฒนาเองเป็นเครื่องเสียงระบบห้าทางแล้วก็ stream ด้วย Hi-Res เรายังมีเกมให้บริการน้องๆหนูๆด้วยที่นี่เล่นฟรีครับเราไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อืม คุณก็ต้องมีเมนูอร่อยด้วยถูกไหมเริ่มต้นกันตั้งแต่เมนู
เป็นหอยลายจัมโบ้ผัดพริกเผานะครับเราใช้หอยลายนะครับไซส์ประมาณสามสิบตัวโลเอามาผัดกับน้ำพริกเผานะครับแล้วก็
ค่ะ
top ด้วยไข่ไก่นะครับเพื่อเพิ่มความ creamy รสชาติมันก็จะออกเค็มหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเราใช้ปลากระพงไซส์ประมาณ
อืม เมนูต่อไป
หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับทอดด้วยไฟแรงกรอบนอกนุ่มในนะครับเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสน้ำปลานะครับสูตรพิเศษของเรากับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่รสจัดครับ
ค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะ
ปลาช่อนลุยสวนโฟมกะทินะครับเป็นปลาช่อนนะครับที่เราไปลุยสวนเราเสิร์ฟพร้อมกับโฟมกะทินะครับเราจะต้องตักตั้งแต่น้ำยำเนื้อปลาแล้วก็ให้ติดโฟมกะทิด้านล่างนะครับแล้วพอทานด้วยกันจะรสชาติมันจะพอดีเลยครับ
อืม เห็นไหม มีเทคนิคในการทานด้วยคุณจะได้ถึงอรรถรสของเขา ยังเหลืออีกหนึ่งปลาเมนูปลาที่นี่เลิศ
ปลากระพงต้มผักกาดดองนะครับเราจะใช้ผักกาดดองแล้วก็ผักกาดขาวต้มจนกระทั่งน้ำเนี่ยเหลือครึ่งเดียวตัวความหวานความเปรี้ยวของผักกาดดองกับผักกาดขาวเนี่ยออกมาสุดท้ายเนี่ยเราก็จะปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ปลากระพงเป็นปลากระพงแร่ที่ไม่มีก้าง
ค่ะ ค่ะ
top ด้วยน้ำมันพริกเผาพริกทอดครับ
มาปลาหมึกกันบ้าง
จะเป็นหมึกย่างผัดซอสไข่เค็มตัวนี้ใช้หมึกกระดองไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เอาไปย่างก่อนก็มาผัดกับซอสไข่เค็มสูตรพิเศษของเราตัวซอสไข่เค็มเนี่ยเราจะใช้ตัวเนยในการผัดนะครับ
โอ้ สุดท้ายนี่
ตัวสลัดกุ้งลายเสือซอสวาซาบินะครับเราใช้กุ้งลายเสือนะครับไซส์ประมาณยี่สิบตัวโลลวกแล้วก็ช็อกน้ำเย็นเสิร์ฟพร้อมกับซอสวาซาบิซึ่งเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำสลัดเป็นน้ำมันงาครับแล้วก็ขนมปังกรอบสำหรับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่มีความรู้สึกว่าตัววาซาบิเนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่อยากให้เปิดใจลองเมนูนี้เพราะว่า
ค่ะ
รสชาติดีร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแล้วก็ปิดเที่ยงคืนพื้นที่ทั้งหมดนะครับรองรับได้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ปิดร้านจัดปาร์ตี้เล็กๆของคุณได้เลยหรีดต้องขอการันตีให้เจริญนคร Music Cafe and Restaurant บางพลีเป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านเจริญนคร Music Cafe and Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ ซอยขจรวิทย์ ร้านอยู่หลังตลาดรถไฟขจรวิทย์ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเจริญนคร Music Cafe and Restaurant คือเมนูนี้เลยครับ
อยากให้ติดตามข้อมูลดีๆและโปรโมชั่นเลิศเลิศผ่านในช่องทางที่หรีดขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะคะขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ